ครับเพื่อนๆซุปเปอร์
ซูเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์หนองว่านครับ
ทรงระมากคะ
ครับผม ชุดที่เห็นอยู่นี้คือเป็นชุดยกของ Toyota Tiger นะครับทำความสูงที่ สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งกำลังดีนะครับผม อ่าของ Tiger เขาทำได้เป็นปีกนกปรับองศานะครับผมเป็นชุด drop เพลานะครับอ่างานจะเนียบเนียบสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะโอ้ยดูหน่อยอ้าวยกสินค้าขึ้นมาให้เพื่อนๆชมหน่อยสิอ้าวถือขึ้นมา ยกขึ้นมา อ่าโอเคหมุน หมุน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 กลับข้าง หมุน ไม่ไม่ไม่หมุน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  หมุนเลย หมุนหมุนหมุนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง นิดนึง
อันนี้เลย
อีกนิดนึง โอเคนะครับเพื่อนๆนี่เลย มันเป็นของของดีที่ลาดกระบังอีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อนๆดูเนื้องานกันใกล้ๆเลยครับ นี่ นะครับ งานสีสีที่เราพ่นเป็นสี powder coat น้ำเนียบๆเลยนะครับผม ชุดยก Tiger ปีกนกปรับองศาชุด drop เพลา ส่งต่อจวนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา
ขอบ
ขอบ
คุณค่ะ
โอ้